คาถาชินบัญชร สำหรับผู้ฝึกใหม่ ตอนที่ สี่จุดหนึ่งสองจุดหนึ่งสี่ ภาษิตของพระภิกษุณีสมัยพุทธกาล จำนวน เจ็ดสิบสี่ รูป ลำดับที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชร สี่สิบเจ็ด พระปตาจาราเถรี เอตทัคคะฝ่ายผู้ทรงพระวินัย กล่าวว่า มานพทั้งหลายใช้ไถไถนา หว่านเมล็ดพืชลงบนแผ่นดิน ได้ทรัพย์มาเลี้ยงดูบุตรและภรรยา เรามีศีลสมบูรณ์ ทำตามคำสั่งสอนของพระศาสดา ไม่เกียจคร้าน ไม่ฟุ้งซ่าน ไฉนจะไม่บรรลุนิพพานเรา เราล้างเท้า เห็นน้ำล้างเท้าไหลจากที่ดอนมาสู่ที่ลุ่ม ใส่ใจนิมิตในน้ำ แต่นั้นเราตั้งใจไว้มั่นคง ดุจม้าอาชาไนยที่ดี ลำดับนั้นถือประทีปเข้าไปยังวิหาร ตรวจดูที่นอนขึ้นนั่งบนตั่ง ต่อจากนั้น ถือลูกดาลคือบิดประตูลงกลอน หมุนไส้ประทีปลง ความหลุดพ้นจากใจก็ได้มี เหมือนประทีปติดโพรงแล้วดับลง สี่สิบแปด พระติสมัตตาเถรี ทราบว่า พระเถรีประมาณ สามสิบ รูป นี้ได้พยากรณ์อรหันตผลในสำนักพระปตาจาราเถรี อย่างนี้ว่า มานพทั้งหลายถือสากตำข้าว ได้ทรัพย์มาเลี้ยงดูบุตรและภรรยา ท่านทั้งหลายจงทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่บุคคลกระทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง จงรีบล้างเท้าแล้วนั่งณที่สมควรเถิด จงประกอบความสงบใจเนืองๆ กระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเถิด ภิกษุณีเหล่านั้นฟังคำสอนของปตาจาราเถรีนั้นแล้วล้างเท้าเข้าไปนั่งณที่สมควรได้ประกอบความสงบใจเนืองๆกระทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในปฐมยามแห่งราตรีพากันระลึกชาติก่อนได้ ในมัชฌิมา ยามแห่งราตรีชำระทิพจักษุให้หมดจดได้ ในปัจฉิมยามแห่งราตรีทำลายกองแห่งความมืดได้ ภิกษุณีเหล่านั้นพากันลุกขึ้นกราบเท้าพระเถรีพร้อมกับกล่าวว่าพวกเราตาทำตามคำสั่งสอนของท่านและอยู่แวดล้อมท่านเหมือนเทวดาชั้นดาวดึงส์แวดล้อมท้าวสักกะผู้ชนะในสงครามพวกเราได้บรรลุวิชาสามแล้วและเป็นผู้ไม่มีอาสวะ สี่สิบเก้า พระจันทาเถรีกล่าวว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนเข็ญใจและเป็นหญิงม่ายไม่มีบุตรปราศจากญาติมิตรไม่ได้ความบริบูรณ์ด้วยอาหารและผ้าถือภาชนะและไม้เท้าเที่ยวขอทานจากตระกูลหนึ่งไปยังอีกตระกูลหนึ่งถูกความหนาวและความร้อนเบียดเบียนเที่ยวขอทานอยู่ถึงเจ็ดปีต่อมาภายหลังได้พบปตาจาราภิกษุณีผู้ให้ได้ข้าวและน้ำอยู่เป็นประจำ จึงเข้าไปขอบวชเป็นบรรพชิตและพระปตาจาราเถรีนั้นก็ได้กรุณาบวชให้เราต่อมาท่านก็สั่งสอนเราให้ประกอบในประโยชน์อย่างยิ่งเราฟังคำของท่านแล้วได้ทำตามคำสั่งสอนโอวาทของพระแม่เจ้าไม่เป็นโมฆะเราได้บรรลุวิชาสามและเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้ว ห้าสิบ พระปัญจ สัตตามัตตาเถรีกล่าวว่า ครั้งเมื่อพระปปาตาจาราเถรี สมัยเป็นฆราวาสเมื่อสามีเสียชีวิตในป่าปตาจาราพาลูกน้อยสองคนข้ามแม่น้ำไป ยังเมืองที่บ้านตัวเองตั้งอยู่ อุ้มลูกคนเล็กเพิ่งคลอดข้ามแม่น้ำและวางไว้บนฝั่ง เดินย้อนกลับไปรับลูกคนโต แต่ขณะนั้นมีนกเหยี่ยวบินโฉบคาบลูกน้อยไป นางจึงกวักมือเรียกนกเหยี่ยว แต่ลูกคนโตเข้าใจผิด จึงเดินลงแม่น้ำมาหาแม่ ก็ถูกน้ำพัดพาไป ได้กล่าวอบรมพระเถรีห้าร้อยรูปทีละรูปว่า ท่านไม่รู้ทางของสัตว์ใด ผู้มาแล้วหรือไปแล้ว เหตุไฉนท่านจึงร้องไห้ถึงสัตว์ที่มาแล้วนั้นว่าบุตรของเรา ถึงท่านจะรู้ทางของเขา ผู้มาแล้วหรือไปแล้วก็ไม่ควรเศร้าโศกถึงเขาเลย เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมมีอย่างนี้เป็นธรรมดา สัตว์ผู้ใครๆมิได้เชื้อเชิญก็มาจากปรโลกนั้น ใครๆยังมิได้อนุญาตก็ไปจากโลกนี้ เขามาจากที่ไหนกันแน่หนอ อยู่ได้สองสามวันแล้วก็ไปจากภพนี้สู่ภพอื่นก็มี จากภพนั้นไปสู่ภพอื่นก็มี เขาละไปแล้วจะท่องเที่ยวไปโดยรูปร่างของมนุษย์ เขามาอย่างใดก็ไปอย่างนั้น เพราะเหตุใดนั้นจะร่ำไห้ไปทำไม พระปัญจสตามัตถาเถรีกล่าวภาษิตว่า ท่านได้บรรเทาความโศกถึงบุตรของดิฉันซึ่งถูกความโศกเศร้าครอบงำ นับว่าได้ช่วยถอนลูกศรคือความโศกที่เห็นได้ยาก ซึ่งเสียบที่หทัยของดิฉันขึ้นแล้วหนอ วันนี้ดิฉันช่วยถอนลูกศรคือความโศกขึ้นได้แล้ว หายอยากดับสนิทแล้ว ขอถึงพระมุนีพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นที่ระลึก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ